ออกซ้ายไปวัดป่ามัชฌิมวาสนะครับ เป็นภาพบรรยากาศทางเข้าประตูวัดข้างในอีกชั้นหนึ่งพอเราจอดรถแล้วก็ลงมาที่อาคารหลังนี้ครับ เป็นอาคารที่ต้อนรับสาธุชนที่เข้ามาทำบุญแล้วก็มาชมวัดก็มาแวะกราบพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เมืองนะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ เราขึ้นไปกราบพระพุทธรูปหยกกัน เราจะเดินไปตามเส้นทางนี้เพื่อที่จะไปที่พระอุโบสถกลางน้ำกัน ไปชมด้วยกันครับ นี่ครับพระอุโบสถกลางน้ำครับ ไล่จากหน้าบันทางด้านทิศตะวันออกลงมานะครับ ตอนนี้รอบๆพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่ ไม่มีหน้าต่างนะครับ ต้องใช้ตาข่ายกั้นเอาไว้ เพื่อป้องกันนกเข้าไป รอบๆพระอุโบสถก็ทำเป็น น้ำล้อมรอบเพื่อป้องกันแมลง ดูโดยรอบก่อนนะครับ ด้านนี้เป็น พระอุโบสถทางทิศเหนือ มีนกพิราบก็ต้องใช้ตาข่ายเพื่อป้องกันนกพิราบ ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันครับ เราจะเข้าไปกราบพระประธานกันที่นั่นเลย พระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้ก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัย องค์สีทองสง่างามทีเดียวนะครับ เข้าไปกราบกันครับ ศาลาครูใหญ่ เข้าไปดูกันครับ มาถึงแล้วครับที่ประตูทางเข้ามาดูกันครับ ดูตัวเอง ดูตัวเอง สิ่งที่เจอก็แบบนี้เลยครับ หยองๆเลยครับท่านผู้ชม ท่านก็จะเป็น เหมือนเรา